สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาใส่ลายน้ำให้กับวิดีโอด้วย OpenFX ที่อยู่ในโปรแกรม DaVinci Resolve กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่วางไว้อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับ ให้เริ่มจากไปคลิกที่เมนู Effect มุมซ้ายบนตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ให้มาที่เมนู Effect ครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ มันจะมีเอฟเฟกต์อันนึงที่ชื่อว่า watermark ให้คลิกค้างไว้ครับ แล้วก็ลากไปใส่คลิปที่อยู่บนไทม์ไลน์ได้เลยครับ ต่อไปเราจะไปแก้ไขข้อความที่เป็นลายน้ำนะครับ ให้คลิกไปที่คลิปที่อยู่บนไทม์ไลน์ให้ขึ้นไฮไลท์สีแดงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เมนู Inspector มุมขวาบนครับ เสร็จแล้วให้มาดูที่เมนูที่เขียนว่า Effect ตรงนี้ครับ ให้คลิกเข้าไปครับ เราก็จะเห็น Effect ที่ชื่อว่า Watermark ที่ใส่เข้ามาเมื่อกี้ครับ ให้มาที่ Watermark Text ครับ แล้วก็ใส่ข้อความที่ต้องการเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกฟอนต์เลือกขนาดตามต้องการเลยครับ ต่อไปให้มาดูที่เมนู Blend ล่างสุดนี้ครับ ผมจะปรับไปทางขวาอีกหน่อย เพื่อให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้ค่าเริ่มต้นของเอฟเฟกต์อันนี้มัน Copy ไป 3 ข้อความนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดด้วยการคลิก แล้วก็ลากสไลด์แบบนี้ได้ครับ ในส่วนของ width spacing เนี่ย เราสามารถปรับให้มันถี่มันห่างแบบนี้ได้นะครับ และในส่วนของความสูงเราสามารถปรับการ Copy แล้วก็ปรับระยะห่างถี่ได้แบบเดียวกันกับที่ปรับเมื่อกี้เลยครับ เสร็จแล้วครับ วิธีการใส่ลายน้ำแบบเป็นข้อความ ต่อไปเราจะไปใส่ลายน้ำแบบเป็นรูปกันครับ ผมก็จะมาที่เมนู watermark เหมือนเดิมนะครับ มาดูข้างบนครับ มันจะมีอันนึงที่เขียนว่า use logo ให้ติ๊กถูกเข้าไปเลยครับ และตอนนี้หน้าจอมันจะดำนะครับ ให้ไปที่ Media Pool ครับ ซึ่งตอนนี้ผมเก็บโลโก้อันนี้ไว้ แล้วให้ทำการคลิกโลโก้อันนี้ครับ ลากแล้วก็มาวางตรงที่เขียนว่า drag logo here นี่ครับ วางไปเลยครับ โลโก้มันก็จะขึ้นแบบนี้ และหลังจากนี้เราสามารถปรับขนาดของโลโก้ หรือว่าปรับขนาดของค่าอื่นๆ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ